สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ นะก็สวัสดีเนาะตอนเที่ยงๆนะครับพี่น้อง นะก็งานของเรานะครับ งานขึ้นโครงเนาะ นะถักเหล็กนะเพื่อที่จะ ติดฝาเชอร่านะครับ ก็เรียบร้อย นะครับ เอฟ ซี แล้วก็ทางนี้นะฮะ พวกเราก็ ทำ ประตูเนาะ เป็นโครงเหล็กนะฮะ เอฟ ซี ประตูคือช่องนี้นะ เอฟ ซี นะฮะ
ตรงบันได
อ่าต้องตรงบันไดเลยนะครับ นะก็
ขึ้นโครงเนาะ
ใช่ เราขาดนะฮะ เอฟ ซี ขาดบรรพับ ขาดกร นะครับ อ่าก็ เดี๋ยวเราจะไป สั่งของนะฮะทุกท่าน นะ นี่ครับ เรียบร้อยดีนะฮะด้านข้างก็เรียบร้อยเนาะ นะครับส่วนประตูเนาะเราจะใช้เป็น อ่าฝาเชื้อรานะฮะเนาะ ใช่ใช่เป็นฝาเชื้อราเลย
สมมุติว่าบันไดเป็นอันนี้นะ
หืม
เข้ามาเจาะสองเลย สอง เออ ประตูนะพักเข้าไปทางในพวก เวลาปิดกับปิดเอามาสิ
อะไรเหรอ
ว่าว่าพื้นว่าเจาะอันเอาบันไดเฮา
มันต้องเจาะหรอกมันมันแคบ
แต่ว่าถ้าเจาะมันก็แคบ
เจาะมันก็แคบเนาะ
แต่ว่าบันไดเพิ่นเอ็นแล้วโหมันเพิ่นเป็นเนี่ยนี่
ตัดอ้อตัดอ้อตัดอ้อมันเพียงเดียว
ปัดอ้อมาใกล้เนี่ยเลยบัดนี้มันก็รูดเนาะเพลงเดียว
ฮะ
มีได้ตัดออนไลน์แบบนั้น
ไม่ตัดอะไรปะนั้น
มันได้มงกายอยู่
อืม
ตัดเพื่อเราตัดเอาผู้ดำผู้ดี
ยังละตัดดอกยังละตัดดอกนี่ตัดมองนี่นี่มองบากนี่
นี่
เออ ก็ใกล้ไว้ที่นี่เลยเหรอขึ้นไปก็เปิดเข้าไปข้างในเลย
พักเข้าไปแคบ
ประตูเนาะก็จะเปิดเข้าไปด้านในนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
ติดฝาทาง
อ่าเดี๋ยวพวกเรานะก็จะเดินทางกลับนะครับพี่น้องอ่าเนื่องจากอ่าช่วงบ่ายเนาะผมติดภารกิจนะครับ เนาะไปขนยางของย่าหนิง นะฮะ ไปขนยางของย่าหนิงนะก็เลย กลับก่อนนะฮะเนาะ นะครับเพราะว่างานของเราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะลงไปสั่งฝาเชล่าในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง นะ ไปสั่ง ฝาเชล่าก็คำนวณ เบ็ดเสร็จเนาะผมก็สั่งมาเผื่อด้วยนะ ทุกท่านนะ สั่งมาเผื่อด้วยนะครับ นะก็ เรียบร้อย นะฮะ <laughs> สองวันเองนะเออไม่ใช่เนาะวันครึ่งนะทุกท่านนะงานขึ้นโครงนะฮะ เรียบร้อยดีนะฮะ เอฟ ซี เนาะ เรา เราทำด้านบนเสร็จก่อนเนาะทุกท่านส่วนด้านล่างนี่เรา เรายัง ไม่คิดเนาะ นะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะด้านล่างเดี๋ยวเราเอาทีละขั้นตอนนะ ทีละ step step นะฮะทุกท่านเนาะ ใจน่ะมันมันก็อยากจะทำให้หมดอยู่นะฮะทุกท่านเนาะ มันก็เราจะมาทุ่มแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวมันมันก็ไม่ใช่นะฮะ เอฟ ซี เพราะว่ายังมีอีกหลายหลังนะฮะที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับพี่น้อง นะฮะเดี๋ยวเราทำแบบ ให้เพื่อนเพื่อนอยู่แบบ ไม่ต้องกลัวนะฮะทุกท่านเนาะอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่าส่วนด้านล่างเนาะเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกท่านเนาะ หรือว่า เอฟ ซี นะ อ่า คิดยังไงนะก็ คอมเมนต์มานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปสอบถามทางคุณแม่ นะครับผม อ่ะ อ่าอายอายทำไมแม่ไม่ต้องอาย เป็นไงแม่คุณแม่
ภูมิใจท่าน ลุงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะลุงพล ที่มาช่วยเลยจ้ะ
อืม
อันมาช่วยเลยบ้านมะนาวนี่จ้ะ
ครับ
จากเอ็ดไว้ได้
ขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณ เอฟ ซีจ้ะ
ก็ <laughs> ก็อายกล้องเนาะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่ทำให้คุณแม่นะได้มีฝาบ้านเนาะ
จ้ะ
นะครับ <laughs> คุณแม่ก็ตื้นตันใจนะครับเนาะ
ถามน้องตายนะน้องตายพูดเก่งๆเลย
น้องตาย
ได้
เป็นไงลูก
สวัสดีค่ะ
อาตายเร็วๆขอบคุณค่ะลูกนั่ง
สวัสดีค่ะ
อืม
สวยๆลูก
นั่งเฉยๆ
เป็นไงลูกจะได้มีฝาบ้านแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเนาะแต่ก่อนนี่เป็นยังไง ตอนฝนตกเนี่ยอยู่ยังไง
เปียกหมดเลย
หืม เปียกหมดเลย โอ้
นางก็พูดกระเป๋าเลย
เปียกหมดเลย นะตอนนี้สบายแล้วเนาะทีนี้เนาะ
นอนก็บ่หลับแล้วเปียกหมด
อืม ดีใจไหมลูก
ดีใจ
ดีใจเนาะ <laughs> นี่นะฮะพี่น้อง ก็อ่ะ คุณแม่ก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่เนาะอายกล้องนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ดีใจทุกคนนั่นแหละ เอฟ ซี เนาะที่ มี เอฟ ซี นะฮะ มี เอฟ ซี นะครับมาช่วยนะครับ ลำพังแค่ผมกับลุงนี้นะฮะก็มีแต่แรงนะครับ มีแต่แรงเนาะพวกเราเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่โอ้นะ คุณแม่ก็ ฝากขอบคุณลุงพลป้าแตนด้วยนะฮะเพราะว่าพวกเราเนาะ เป็น YouTube สายลุงพลป้าแตนนะครับทุกท่าน <laughs> นะถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนนะก็ไม่มีพวกเราในวันนี้นะครับพี่น้อง นะพวกเราก็ ไม่ได้มาทำแบบนี้นะฮะ นะ
เห็นก็
<coughs> โอ้สบายสบายแล้วทีนี้เนาะดีใจแทนน้องต่ายเนาะและแม่
เห็น ก็เห็นนั้นแล้วโอ้ยงามเนาะ
นะครับ <laughs> เป็นยังไง
หากก็เห็น
เพื่อ
เห็นนะงาม
เพื่อ
พวกเจ้าไปคุณเลย
อ๋อ ที่พวกผมไป จำปาดงนั่นเหรอ งามบ่แม่
งาม
งาม <laughs> ไปดูไปดูในคลิปได้เลยแสงสีสุดยอดอลังการ
เอาว่าโอ้ย เบิ่งในงามจะได้วะ
สีทองงามเลยเนาะครู
สีทองงาม
สีองค์ปู่ก็สวย น้องต่ายเปิดให้แม่ดูตลอดเนาะ
เปิดมาเป็นอีแม่มาที่เปิดให้
<laughs> อืม เอ่อน้องต่ายเปิดเอ่อดูตัวเองซักผ้าด้วยนะเมื่อเช้านี่ใช่ไหม <laughs> ตัวเองซักผ้า
ดูแล้วว่าตาย ดูแล้วว่าตัวเองซักผ้านะลูกเป็นยังไง <laughs> ดูแล้วก็ยิ้มว่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะแม่ พวกผมก็เดี๋ยวลงไปสั่งของก่อนนะสั่งฝาเชื้อรามาในวันพรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละนะครับ นะก็จะเอาด้านหน้าก่อนเนาะติดฝาด้านหน้าเพราะว่า
ไก่มากโอ้ยได้เฮือนงามแล้วเนาะเฮ้ยเป็นว่า
เราเอ่อ ว่า
ได้เฮือนงามแล้วเนาะวะ
ได้ได้เฮือนงามเลยเนาะดิ
นอนก็ได้เนาะเป็นว่านะ
อืม
ได้เฮือนงามแล้วเนาะเป็นว่า
นะครับเพราะว่าพวกเรานี่จะทำด้านหน้าให้มันสวยก่อนเนาะหน้าสวยหลังไม่เป็นไรฮะ เอฟ ซี เพราะว่า <laughs> ไม่มีใครไปส่องด้านหลังหรอกครับพี่น้องเนาะ
ตามที่เฮา เฮากับแอมทางนาก่อนเนาะลมมันมีพัดทางนาเนาะ
เออ ใช่เดี๋ยวแอมด้านหน้าก่อน
แอมทางนาคือเขาเห็นมันงามเนาะตายเนาะ
ใช่
ตายกับมีหนาวแล้ววันนี้
ตอนนี้ไม่สวยเท่าไหร่
เดี๋ยวขึ้นฝานี่ก็โอเคแล้วนี่ เนาะ เป็นรูปเป็นร่างมองไกลๆนี่ก็สวยนะ เอฟ ซี นะ โอ้หน้าต่างนี่
เข้ามาทางพีเนาะ
หน้าต่างแบบหรูหรากว่าเพื่อนเลยนะฮะทุกท่าน
นะเขา
เออมันมาหนักทาง
<laughs>
หน้าต่างอย่างดีนะครับพี่
ทีนี้คุณแม่ก็นั่นแหละถ้าแอมเสร็จเนาะ แอมเสร็จนะก็ย้ายข้าวนะ เอฟ ซี มาไว้ห้องนี้
เออให้มันหนักทางนี้
ให้มันหนักทางนี้เพราะมันเอ็นไปด้านนู้นแล้วนะ
ทีนี้ให้มันเอ็นมาทางนี้
ให้มันเอ็นมันคืนมาทางนี้นะฮะให้คุณแม่เข้าไปนอนห้องนู้นนะครับพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะ นะครับไปทำภารกิจของตัวเองนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายนี้เนาะนัดกับย่าหนิงนะขึ้นไปขนยางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ